สภาพสวนขนุนที่ปลูกไว้กว่า 300 ต้นของนางทองอยู่สวยคอนบุรีหนึ่งในเกษตรกรผู้ปลูกขนุนตำบลลำเพียกอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา จุดนี้ครับอยู่ห่างจากแนวเขตอุทยานแห่งชาติทับลานกว่า 2 กิโลเมตร ถูกโขลงช้างป่ากว่า 10 ตัวครับบุกเข้าไปหักโค่นต้นขนุนที่ปลูกเอาไว้ในพื้นที่ 14 ไร่ จนเสียหายทั้งแปลงแบบนี้นะครับเหลือต้นขนุนอยู่เพียง 3 ต้นเท่านั้นเองครับ นางทองอยู่ก็บอกนะครับว่าสวนขนุนถูกโขลงช้างบุกทำลาย 3 วันครับวันแรกเนี่ยบุกเข้ามาทีเดียวกว่า 20 ตัวครับหักโค่นขนุนไปกว่า 10 ไร่และอีก 2 วันก็ทยอยมาทำลายจนหมดไม่เหลือสักต้นอย่างที่เห็นนะครับก็ทำให้เงินที่ลงทุนไปกว่า 300,000 บาทหายวับไปกับตาครับก็เลยอยากให้หน่วยงานราชการช่วยหาแนวทางมาเยียวยาให้ความช่วยเหลือเพราะขนุนที่ปลูกไว้มานานกว่า 2 ปีกำลังจะให้ผลผลิตแต่ว่าตอนนี้ก็ถูกช้างป่าทำลายจนไม่เหลืออะไรแล้วครับ ส่วนนางพวงขุมทองเกษตรกรอีกรายก็บอกว่าปลูกขนุนเอาไว้กว่า 300 ต้นในพื้นที่บ้านไร่แหลมทองตำบลลำเพียกตอนนี้ก็ถูกโขลงช้างบุกเข้าไปหักโค่นขนุนเสียหายไปแล้วกว่า 100 ต้นคาดว่าน่าจะเป็นช้างป่าโขลงเดียวกันนี่แหละครับ ขณะที่ฝ่ายปกครองผู้นำชุมชนและเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทับลานกว่า 20 นายก็ออกลาดตระเวนและก็จัดเวรยามตามเส้นทางสายต่างๆที่ก็คาดว่าช้างป่านั้นน่าจะออกมาทำลายผลผลิตทางการเกษตรของชาวบ้านพร้อมกับยกระดับการเฝ้าระวังให้เข้มข้นมากขึ้นด้วยครับ ยังอยู่กันที่เรื่องราวของช้างนะครับเพราะว่าหลังจากมีข่าวว่าช้างป่าทำร้ายนักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์ที่ลานกางเต็นท์ผากล้วยไม้จนเสียชีวิตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับจึงเตรียมปิดลานกางเต็นท์2แห่งครับไม่ว่าจะเป็นจุดกางเต็นท์ผากล้วยไม้แล้วก็จุดกางเต็นท์ลำตะคองเพื่อที่จะศึกษาพฤติกรรมของช้างและก็สัตว์ป่าครับ นายอดิศักดิ์ภูสิทธิ์วงศานุยุทธหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กล่าวว่าขณะนี้จุดกลางเต็นท์ทั้ง2จุดปิดอยู่ครับแต่จุดกลางเต็นท์ผากล้วยไม้คงปิดตลอดเพราะเท่าที่ศึกษาสภาพแวดล้อมหรือว่าสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ดูแลจุดนี้สภาพไม่เหมาะกับการกางเต็นท์ในเวลากลางคืนนะครับเพราะว่ามีต้นไม้ก็เยอะครับการดูแลนักท่องเที่ยวก็เป็นไปด้วยความยากลำบากดูแลไม่ทั่วถึงอีกทั้งบริเวณนี้ครับเป็นแหล่งหากินของช้างเพราะช้างจะออกมาในเวลากลางคืนหลายครั้งบางจุดเป็นทางเดินของช้างจึงคิดว่าต้องปิดตลอดไปแต่ในช่วงกลางวันสามารถจัดกิจกรรมหรือว่าแวะพักรับประทานอาหารได้ตามปกติส่วนจุดกลางเต็นท์ลำตะคองต้องดูความพร้อมอีกครั้งทั้งสัญญาณเตือนด้วยนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นเหตุนะครับการที่ช้างป่านะครับเนี่ยนะฮะเดินผ่านร้านหมูกระทะครับอยู่ในตำบลสาริกาอำเภอเมืองนครนายกเจอแบบนี้ครับก็สร้างความตกใจให้กับลูกค้าที่กำลังนั่งรับประทานหมูกระทะเวลาไล่เลี่ยกันก็มีช้างป่าอีกตัวหนึ่งครับอายุประมาณสัก30 ปีตัวนี้หนักเกือบ3 ตันครับชาวบ้านเขาเรียกว่าพลายสาริกา ออกจากป่ามาหากินอยู่ภายในสวนผลไม้พื้นที่หมู่1ตำบลเดียวกันเนี่ยแหละครับ ก็ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยฮะของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ร่วมกับชาวบ้าน
กล้องสั่น
จุดประทัดเพื่อขับไล่ครับ แต่ว่าช้างเนี่ยไม่มีทีท่าว่าจะเกรงกลัวเลยนะครับ
เฮ้ยเขากำลังสวดมนต์อยู่ด้วย
แล้วก็กลับเดินตรงเข้าไปในชุมชนแทนนะฮะกว่าที่จะสามารถต้อนกลับป่าเขาใหญ่ได้กินเวลาหลายชั่วโมงครับ เจ้าหน้าที่ก็เชื่อว่าสาเหตุที่ทำให้ช้างทั้งสองตัวออกจากป่าบ่อยครั้ง เพราะว่าแหล่งอาหารในพื้นที่ป่ามีน้อยครับ ประกอบกับหลายหมู่บ้านระยะนี้ผลไม้สุกออกตามฤดูกาลค่อนข้างมากครับ
ออกมาเมื่อกี้สิจะแย่